นำก่อนใครว่าได้เปรียบตัดแก้แข้งลิเวอร์พูลบุกเสมอเชลซีลิเวอร์พูลครับทำได้เพียงแค่บุกไปเสมอเชลซี 2-2 ที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์กับเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันอาทิตย์ที่ 2 มกราคมที่ผ่านมาทั้งที่แมตช์นี้หงแดงขึ้นนำไปก่อน 2-0 แต่น่าเสียดายนะครับไม่สามารถรักษาสกอร์ไว้ได้โดยสิงโตน้ำเงินครามเชลซีตีเสมอ 2-2 ในช่วงท้ายครึ่งแรกโดยผลการแข่งขันแมตช์นี้ทำให้ทั้งสองทีมต้องเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากในการลุ้นแชมป์ลีกเพราะตามหลังแมนเชสเตอร์ไปไกลสุดกู่แล้วในเวลานี้เรามาดูนะครับเกรดนักเตะของหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกคนในเกมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มต้นกันที่เควินเคลเลเฮอร์ได้รับไป 7 คะแนนทำหน้าที่แทนอลิซงเบเกอร์ได้ดีในระดับหนึ่งโดยครึ่งแรกโชว์ความนิ่งตัดบอลจากเท้าของคริสเตียนพูลิซิชขณะที่ในครึ่งหลังก็ยังโชว์ซูเปอร์เซฟจากการยิงระยะเผาผลของพูลิซิชคนเดิม ส่วน 2 ประตูที่เสียไปต้องบอกว่าเหลือบากกว่าแรงที่จะเซฟไหวได้จริงๆนะครับ เทนส์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ได้รับไป 6 คะแนนโชว์ความยอดเยี่ยมในการแอสซิสต์กับซาร่าหลุดเข้าไปทำประตูแต่เรื่องเกมรับยังเป็นปัญหาและเป็นจุดอ่อนให้เชลซีโจมตีอย่างหนักโดยเฉพาะจังหวะที่โดนตีเสมอ 2-2 เวอร์กิล ฟานไดส์ได้รับไป 6 คะแนนยังคงเป็นตัวกำลังในเกมรับโดยจัดการเก็บกินลูกโด่งได้หมดนอกจากนี้ความนิ่งของเขาก็ยังช่วยทีมเอาตัวรอดในสถานการณ์ที่กดดันได้เสมอ อิบราฮิมาโกนาเต้ได้รับไป 6 คะแนนแข็งแกร่งรวดเร็วรับมือเกมรุกเจ้าบ้านได้เหนียวแน่นแต่การดันเกมยังไม่โดดเด่นเมื่อเปรียบเทียบกับเชียวมาติป คอสตาสมิการ์ดได้รับไป 7 คะแนนเล่นด้วยความมุ่งมั่นและเล่นเกมบุกได้ดุดันความรวดเร็วสร้างปัญหากับเกมรับเชลซีมีโอกาสเปิดบอลริมเส้นหลายครั้งแต่น่าเสียดายที่ขาดความแม่นยำไปหน่อย จอร์แดนแฮนเดอร์สันได้รับไป 5 คะแนนสอบตกต้องบอกว่านี่ไม่ใช่เกมที่เฮนโดอยากจดจำทำเกมในแดนกลางไม่ค่อยได้ไม่สามารถสร้างสรรค์เกมส่วนจังหวะเสียประตูที่ 2 ก็มัวแต่ฟ้องวลำหน้าแทนที่จะรีบวิ่งไปเบียดพูลิซิชไม่ให้ยิงได้แบบสบายๆเกมนี้นะครับกัปตันทีมของเราสอบตกโดนบอลเพรสซิ่งหนักของเชลซีไปไม่เป็นเลยนะครับ ฟาบินโญได้รับไป 6 คะแนนพยายามคุมเกมในแดนกลางและตัดบอลเกมบุกของเชลซีแต่น่าเสียดายไม่สามารถขับเคลื่อนเกมรุกได้เต็มที่เพราะต้องมาพะวะพะวงกับการรับมือกับมาเตโอโควาซิชและเอ็นโกโลกองเต้ เจมส์บินเนอร์ได้รับไป 6 คะแนนรับหน้าที่จากการเก็บเอ็นโกโลกองเต้โดยตรงและทำได้ดี แต่บางครั้งก็มักจะทำฟาวล์แบบไม่จำเป็นส่วนช่วงครึ่งหลังนะครับด้วยอายุที่มากขึ้นทำให้แรงปะทะถดถอยไปและโดนเปลี่ยนตัวออกไปในที่สุด โมเมดซาลาห์ได้รับไป8คะแนนยังคงเป็นความหวังในการทำประตูเสมอจังหวะซัดประตู 2-0 แสดงเห็นถึงทักษะชั้นยอดครึ่งหลังบังโมโชว์มันสมองคิดเร็วทำเร็วซัดไกลแต่น่าเสียดายโดนเอดูอาร์เมนดี้ปัดออกไปได้อย่างหวุดหวิด ดิโกโชต้าได้รับไป6คะแนนนอกจากจังหวะมีส่วนทำให้มาเน่ซัดประตูขึ้นนำแล้วนอกเหนือจากนั้นโชต้าโดนเตโกซิวาและอันโตนิโอ รูดิเกอร์จัดการจนเล่นไม่ออก ซาดิโอมาเน่ได้รับไป7คะแนนฉวยโอกาสจากความผิดพลาดของเทรโวโซโลวาได้ดีเยี่ยมและทำให้หงแดงได้ประตูขึ้นนำเร็วครึ่งหลังมีโอกาสซัดประตูแต่โดนเมนดี้ป้องกันไว้ได้ ต่อไปเราไปดูตัวสำรองที่ถูกส่งลงสนามกันบ้างนะครับเริ่มต้นที่ดาบีเกตาแทนเจมส์มิลเนอร์ในนาทีที่ 69 ได้รับไป5คะแนน พยายามทำงานหนักเพื่อสร้างสรรค์โอกาสให้กับทีมแต่น่าเสียดายที่ขาดประสิทธิภาพไปหน่อยอเล็กออกลิกชิมเลนแทนดิโกโชตาในนาทีที่ 69 ได้รับไป5คะแนนไม่ค่อยได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันช่วงท้ายเกมมีโอกาสที่จะช่วยทีมสวนกลับแต่ดันจับบอลได้ไม่ดี เกอร์ติโจนแทนซาดิโอมาเน่ในนาทีที่ 90 ไม่สามารถให้คะแนนไม่มีเวลามากพอให้แสดงผลงานเลย ยุติธรรมดีลินเดอร์รับได้ลิเวอร์พูลแบ่งแต้มเชลซีผลเสมอเหมาะสมแล้วเป๊ปลินเดอร์นะครับผู้ช่วยผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลลงความคิดเห็นว่าผลเสมอกับเชลซี 2-2 ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ยุติธรรมดีแม้หงแดงจะเริ่มเกมได้ดีเยี่ยมและบุกมานำเจ้าบ้านไปก่อนถึง 2-0 จากการโม่เกือกกันในสนามพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา หงแดงนะครับบุกมาบู๊กับทีมมหาเศรษฐีแห่งกรุงลอนดอนโดยไม่มีเจอร์เก้นคล็อปที่ติดโควิดแต่ยังเล่นกันได้อย่างน่าประทับใจโดยได้สกอร์นำก่อนถึง2ลูกก่อนที่จะถูกทีมของโทมัส ตูเคิลเร่งเครื่องตีเสมอได้สำเร็จ มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับทั้งสองฝ่ายเราต้องการ control เกมให้มากกว่าเรามีโอกาสโต้กลับที่ดีหลายครั้งนะครับแต่เราพลาดไปในจังหวะสุดท้ายมือขวาของกุนซือชาวเมืองเบียร์ให้สัมภาษณ์รวมแล้วมันเป็นเกมที่เหลือเชื่อผมต้องบอกว่าเราตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ดีนักเราสามารถแก้ตัวได้มากมาย แต่นักเตะของเราสู้กันได้อย่างเต็มที่ด้วยหัวใจที่พวกเขามีเราต้องการลงเล่นในแต่ละเกมให้เหมือนกับนัดชิงชนะเลิศไม่ว่าใครจะได้ลงสนามหรือนั่งเป็นตัวสำรองเราแสดงเห็นถึง character มันเป็นเกมที่ดีเรามาที่นี่เพื่อสร้างความบันเทิงและชนะและมันก็เป็นอย่างที่ผมบอกผมไม่เคยเป็นเกมที่น่าเบื่อ เรามีอาวุธที่หลากหลายซาดิโอมาเน่กับโมซาลาห์มีความสำคัญอย่างน่าทึ่งพวกเขานำทิศทางในเกมให้กับเราผมขออวยพรให้ทั้งสองคนโชคดีในรายการแอฟริกาคัพออฟเนชั่นทุกคนรู้ว่ามันเป็นความรู้สึกที่ได้เล่นให้กับประเทศของคุณพวกเขามีสิทธิ์ต่อสู้เพื่อชาติเราได้2ประตูที่น่าทึ่งคุณต้องพยายามรักษาระบบเอาไว้ให้ได้เพื่อหยุดไม่ให้เราตกอยู่ในสถานการณ์อย่างที่มันเป็นรูปเกมที่สูสีดังนั้นผมคิดว่าผลเสมอเป็นสกอร์ที่ถูกต้องแล้วเราได้แต้มที่นี่เราจะเดินหน้าต่อไปในเกมถัดไป คุณก็รู้ว่าเชลซีต้องทำงานหนักๆเช่นเดียวกัน ผมคิดว่าพวกเขาสมควรได้รับคำชมจากการเล่นเกมรับ 3กองหน้าของเรามีทัศนคติที่น่าทึ่ง ผมคุยกับเจอร์เก้นคล็อปช่วงพักครึ่ง เขาเป็นผู้นำของเรา เป็นแรงกระตุ้นของเรา แต่เขายังคุมทีมในวันพฤหัสบดีนี้กับอาร์เซนอลไม่ได้ ในรอบตัดเชือกคาราบาวคัพ เขายังต้องกักตัว ผมหวังว่าเขาจะมีไข้อ่อนๆเท่านั้น และเขาจะกลับมาอยู่กับทีมโดยเร็วที่สุดนะฮะ สรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกล่าสุดแบบเรียลไทม์ เป๊ปยิ้มแมนเชสเตอร์ซิตี้นำโด่งหลังเชลซีแค่เจ๊ากับลิเวอร์พูลเช็คตารางพรีเมียร์ลีกล่าสุดนะครับ เรามาดูตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกล่าสุดแบบเรียลไทม์กันเลยนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นำเป็นจ่าฝูงนะครับแข่งไป 21 นัดนะฮะมี 53 แต้ม เชลซีอันดับที่ 2 นะครับแข่งไป 21 นัดมี 43 แต้ม ซึ่งห่างจากซิตี้ 10 แต้ม ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับอยู่อันดับที่ 3 นะครับแข่งไป 21 นัดมี 42 แต้ม ก็เรียกว่าตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ 11 แต้ม นี่คือสถานการณ์ล่าสุดของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เราก็ยังเหลือนัดตกค้างอีก 1 นัดนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับ และก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ